สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
ในในกรณีแจ็คกี้คือแกก็ยอมรับ น้องก็ยอมรับและผมก็ยังรักคือคุยกันดีๆกับแจ็คกี้คือแจ็คกี้คือคือที่ผ่านมาผมก็ก็คือเราก็รู้คือผมก็รู้แล้วผมก็กระซิบตลอดอยาเด้อจังสันจังสี่กัน แต่ว่าวันนี้พอเรา อ่ะ เข้าออกมาแอคชั่นน้องก็โอเคยอมรับโอเค เราเคารพนับถือกันเหมือนเดิมนะ แต่การทำงานมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ กติกาผมไม่เยอะเลยครับ มีแค่สามข้อ หนึ่งไม่ให้ดื่มเหล้าไม่ให้ตั้งวงเหล้าไม่ให้ดื่มเหล้าในเวลาทำงาน สอง ไม่ให้มีเหตุทะเลาะวิวาท สาม ขาดงานหยุดงานให้บอกให้แจ้ง ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆหาย แค่สามข้อแค่นี้ครับ อยู่กับผมได้ ผมมีงานให้ทำ และการตั้งกติกาสามข้อ เราทำความเข้าใจกันตั้งแต่เริ่มต้นที่เข้ามาอยู่วง เราความทำความเข้าใจกันอย่างชัดเจน เรารับข้อสามข้อนี้ได้เราก็มาอยู่ และสามข้อนี้ ก็เป็นประโยชน์ สำหรับตัวเองด้วย ถ้าปฏิบัติได้ตามสามข้อ ก็สิเป็นคนที่สามารถทำงานได้มีคุณภาพ แล้วก็ ทำให้เราได้มีกินมีเก็บ และสุดท้ายแล้วมันก็ส่งผลให้เกิดความมั่นคงกับองค์กร เกิดการมีผลงานที่มีคุณภาพ หลายคนก็มาเซ็นมาตำหนิผมมา ห้ามกินเหล้าจักหน่อยเด็กน้อยกันนี้หมด บ่เห็นหนีได้ล่ะมีแต่หลายกว่าเก่าสุปี หาละคนตำหนิผมมา หมอลำบ่ได้มีวงเดียวเด้อ เขาไปอยู่วงอื่นก็ได้นี่อันนี้คือผมยินดี ถ้าปฏิบัติกับผมสามข้อนี้ไม่ได้และในแต่ละข้อเนี่ย ผมก็มีระยะเวลาที่จะอารุ่มอร่วยกัน ผมมีระยะเวลาที่จะอารุ่มอร่วยกัน บ่แม่นว่าตัดสิน ฟันธงเป๊ะในเถื่อแรก รักทุกคนเหมือนพี่เหมือนน้องให้เหตุผล ให้เหตุผลและผมค่อนข้างที่จะใส่ใจทุกๆคนแนะนำไปในทางที่ดีหมด ผมรู้ผมหูว่าบ่มีหมอลำวงเดียว ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายใช่ไหมล่ะครับถ้าอยู่กับผม ตามขอตกลงกันบ่ได้ก็ไปอยู่วงอื่นผมก็ยินดีมันก็มีแค่นั้น ผมก็พอใจ เอาเท่าที่มีเหลือเท่าที่มีเหลือเท่าไหร่เอาเท่านั้นแต่ขอให้ทำแค่สามข้ออยู่กับผมผมมีงานให้ทำ ผมเฮ็ดมากพิสูจน์มากในแปดเก้าปี มันก็มีบ้างแหละมันก็ไม่ได้สามารถควบคุมกันได้ทุกอย่างดอกแต่ถ้า ปล่อยเลยเนี่ยฮังสีเลไปก็นี่ คำว่าห้ามกินเหล้าเนี่ย ก็มีการแอบกินแอบดื่มแอบอีหยังต่างๆ ผมก็เอาหูไปหน้าเอาตาไปไล่ ถ้ามันไม่ได้เหนือบากกว่าแรงหรือไม่ประเจิดประเจ้อให้เกิดความเสียหายในเรื่องของการทำงาน ผมก็บ่ หายบ่จมบ่คุย แต่อันนี้คือ บาง โดยเฉพาะในกรณีที่เอามาขายเนี่ย มันซ้ำ ใช่ไหมล่ะมันไม่ใช่แค่ผิดกฎอย่างเดียวแต่มันเป็นการต่อต้านด้วย คันวงมันสิอยู่บ่ได้ย้อนว่าบ่ให้คนกินเหล้าก็ให้อยู่บ่ได้ซะผมรับได้ คันคนสิบ่จ้างเพราะว่าเออหมอลำใจเกินร้อยเขาบ่ให้กินเหล้าบ่จ้างดอก ผมรับได้ บ่จ้างก็บ่เป็นหยังคันคิดว่าคณะผมมีกฎสามข้อนี้